พบกับ Mister Triple ของคีโมรสชาติเป็นไง ไปดูกัน รสชาตินี้ เป็นรสชาติน่าจะเป็นเอ่อช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกไวท์ เออพวกนี้แหละช็อกไวท์ช็อกไวท์เออ ดูซิ ซื้อจากเซเว่น นี่ โอ้โห ดูดีเลย กินดิ อืม ลาวา เห็นไหมลาวา เนื้อชั้นนอก นุ่ม เนื้อชั้นกลางที่เป็นสีขาว แข็ง เนื้อชั้นในเป็นลาวา อืม อืม